หุ่นลีนไอดอลคืออะไร มันไม่ใช่ผอมเฉยๆ แต่มันคือหุ่นที่คมชัดในรายละเอียด หุ่นแบบนี้มีจุดเด่นตรงที่กล้ามเนื้อไม่ใหญ่ แต่ firm หน้าท้องราบเรียบ บางคนมีซิกแพคเบาๆ ไหล่ชัด หน้าอกพอดี เอวคอด ดูเป็นเผินเหมือนธรรมดา แต่เวลาใส่เสื้อผ้าแล้วมันเข้าทรง เดินผ่านคนยังต้องเหลียว แล้วประโยชน์ล่ะ อย่างแรกเลย ใส่อะไรก็ดูดี คุณไม่ต้องกลัวเสื้อแน่นหรือดูเถอะทะ เสื้อยืดธรรมดาก็หล่อ เสื้อเชิ้ตก็เรียบหรู แฟชั่นสายมินิมอลยุคนี้ หุ่นแบบนี้แหละที่เกิด อย่างที่สองชีวิตคล่องตัว คุณวิ่งขึ้นบันไดได้ไม่หอบ เล่นกีฬาเบาๆได้ เดินนานๆไม่ปวดหลัง เพราะกล้ามเนื้อแกนกลางคุณแข็งแรง แต่ไม่แบกน้ำหนักส่วนเกิน อย่างที่ 3 สุขภาพโดยรวมดี เพราะกว่าจะได้หุ่นแบบนี้ คุณต้องกินดี นอนดี ขยับตัวสม่ำเสมอ มันคือการสร้างวินัยโดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องอด ไม่ต้องเล่นเวททุกวัน แค่ชัดเจนกับเป้าหมายก็พอ และสุดท้าย หุ่นแบบนี้รักษาได้นานครับ คุณไม่ต้องอยู่ในยิม2 ชั่วโมงทุกวัน ไม่ต้องเสี่ยงบาดเจ็บจากการยกหนัก มันคือหุ่นที่ balance ได้กับชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ถ่ายลง IG แล้วกลับไปเหนื่อยใจหลังกล้อง จำไว้ครับ หุ่นลีนแบบไอดอลอาจไม่ได้ทำให้คุณดูตัวใหญ่ แต่จะทำให้คุณดูดีในทุกที่ที่คุณไป เพราะยุคนี้ไม่ใช่ยุคของคนที่แค่แข็งแรง แต่มันคือยุคของคนที่ดูดีในแบบที่อยู่ได้นานครับ